ตอนนี้ผมก็มาถึง สันเขื่อนอุบลรัตน์แล้วนะครับ นี่ก็สภาพโดยรวมของ ที่นี่ ถือว่าที่นี่ สวยงามมากครับ สวยงามมาก ถูกใจจริงๆ ร่มรื่นมาก อากาศอาจจะไม่เย็น แต่ตอนคืนอาจจะเย็นก็ได้นะครับ ตอนนี้ น่าจะประมาณเที่ยง นี่ครับ แต่ ลมนี่ เย็นสบายมากครับ แต่แดดจัด นี่ผมถ่ายให้เห็นสภาพโดยรวมของเขื่อนนะครับ ตอนเราอยู่บนสันเขื่อนครับ นู่น เขื่อน นี่ครับใหญ่โต อย่างกับทะเลสาบ ถือว่าสวยงามมากครับ ก็เท่าที่ผ่านมาขับผ่านมานะครับ ก็ จะมี เหมือนพวกโฮมสเตย์ มีโฮมสเตย์อยู่ตามเขื่อนครับ ถนนมันจะ จากอุทยานแห่งชาติน้ำพองมา เขื่อนอุบลรัตน์ เราจะเลาะตามถนน ที่คู่กับเขื่อนมาเลย ครับ ก็จะเห็นพวก โฮมสเตย์ มีล่องแพ มีอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ สวยงาม กลัวที่ไหนแล้วครับ มาคนเดียว เราไม่ได้อยู่โลกคนเดียวนะ เราออกมาเราก็จะเจอคนอื่นอีก อันนี้ข้างล่างก็ ที่ให้อาหารครับ ให้อาหารปลา นี่เราก็จะเห็นอาหารปลา มีตู้บริจาคอาหารปลาถุงละ10 บาท เราก็ เดินลงไปให้ แต่ ผมเหลืออีกตั้ง2ที่ครับ ไม่รู้จะทันไหมเย็นนี้ไม่รู้จะมีที่นอนหรือเปล่า ก็ต้องสปีดกันหน่อย เร่งเวลากันหน่อยนะครับ ผมจะถ่ายดูสักนิดหนึ่ง เป็นไง ตอนเช้าน่าจะมี หมอกเหนือน้ำมั่งอะ คิดว่า สุดยอด เดี๋ยว ขาออกผมจะถ่ายวิดีโอขับออกไป นอกเขื่อนครับ มันก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่าง มีร้านอาหาร แม้แต่ปั๊มในเขื่อนผมก็เห็นแต่ไม่รู้ว่า เขาจะให้เราเติมหรือเปล่า แต่เห็นมีเวลาเปิดปิด ครับ มี หลายสถานที่นะครับในเขื่อน ที่ให้เที่ยวร่มรื่น มี สวน มีบ่อน้ำ มีอะไรแบบร่มรื่นมากมาย ในนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ